หมดแล้วครับผมสวัสดีท่านสวัสดีครับผมวันนี้ ผมอยู่ที่สถานีรถไฟท่าผานะครับผมวันนี้เราจะมาชมบรรยากาศ ขบวนรถ ต่างๆที่วิ่งผ่านสถานีนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมพร้อมเพลงรถไฟไทยนะครับผมที่จะใส่ไปด้วยนะครับผม พร้อมคำบรรยายต่างๆตามขบวนรถที่วิ่งนะฮะ
น่าเห็นใจรถไฟขาดทุนแต่ผมกับคุณยังอุดหนุนรถไฟ จะเดินทางไม่ว่าไกลไกลสะดวกปลอดภัยรถไฟรฟท นั่งรถไฟปลอดภัย100%หากไม่กระเด็นหรือโดนระเบิดตกรางอาจเสียเวลาหรือถึงสถานีชาวบ้านก็ผู้โดยสารเข้าใจตามนั้นรถไฟ รถไฟไทยมีมาแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนาเรื่องเสียเวลาเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟ จากชานชาลาออกตรงเวลาจึกจึกจากจากผู้โดยสารที่รักขอให้คุณปลาคุ้มครองสื่อหนังสือพิมพ์อ่านเสร็จใจผู้หลับนอนกระเป๋าเดินทางเป็นหมอนตีตัวนอนชั้นสามถึงสถานีของกินก็มีเยอะไปโอเลี้ยงเหนียวไก่ในรถไฟก็มีขายข้าวผัดข้าวแกงกับแกมเหล้าเบียร์มากมายเชิญเลือกซื้อสั่งได้จากตู้เสบียงบริการ ขอทานก็มาร้องเพลงบรรเลงเพลงไทยอีสาน ร้องเพลงลูกทุ่งโบราณ ขับขานเพียงแลกเศษเงิน ว่ารถไฟมันไม่รู้เรื่องราวไม่มีใครบอกข่าวว่าโลกได้เปลี่ยนแปลงไป2539ครบรอบ100 ปีรถไฟไทยสู่ศตวรรษใหม่รวดเร็วทันใจและตรงเว ลา รถไฟไทยรถรวมสมัยในรัชกาลที่ห้า เสียงหวูดรถไฟบ่งบอกถึงวัยชรา มีนัดกับใครต้องเผื่อหัวใจในคำสัญญารถไฟจะมาตรงเวลาแบบไทยไทย รถไฟไทยรถรวมสมัยในรัชกาลที่ห้า เสียงหวูดรถไฟบ่งบอกถึงวัยชรา มีนัดกับใครต้องเผื่อหัวใจในคำสัญญารถไฟจะมาตรงเวลาแบบไทยไทย